Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ผมยูนีฟกลับมากันอีกแล้วกับโปเกมอนรีโว
<laughs>
เกือบตาย โอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะเพื่อนไปไหนต่อเพื่อน กูนำแล้วไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> กูพอจะจำทางได้ละเอาติด อ๋อ คือแบบช่วงนี้นี่ไม่สบายมาก เสียงแบบหลงแล้วอะ โอ้ย ทำไมมันมาดักอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย โอ้แลตต้า
โทษนะ
ดูครับ
นี่คือเราต้อง มากำจัดแก๊งล็อกเก็ต
เพื่อยาดงของเรา นี่คือถ้ำยาดงนะครับ
ใช่
ไป พูดน้อยไปหน่อยช่วงนี้ ไม่ต้องสงสัยไม่สบาย โอ้ข้างหน้าอีกคนนึงไม่เป็นไร
ไป
นี่ pokemon เราดูโคตรขี้โกงอะเพื่อนแบบไปฟาร์มเวลมาแบบ
<laughs>
เยอะมาก เยอะถึงขั้นที่แบบว่า ดับชิโกริต้ากูกลายเป็นเบลีฟไปแล้วอะ <laughs> แบบโหดมาก แต่ว่าเราก็ไม่อยากใช้เบลีฟเพราะว่าถ้ำมันคือถ้ำยาดง นี่ครับแรตต้า
แต่จริงๆ พืชก็ชนะน้ำนะ
เออว่ะ
เนาะ
ไม่แต่เจอแก๊งล็อกเก็ตด้วยไง
อ๋อ
คือมันสู้แรตต้าไม่ได้อะ ไม่จับครับ
จอกนะจอกนะ
เออจอกชิบหายเลย สู้ธาตุไฟไม่ได้คิดถึงดิจิตอลชิบหาย ไปครับ โอ้ โอ้
ลงไปทำอะไร
โดน <laughs> เฮ้ยตัวนี้
<laughs>
fighter ว่ะ ไปครับ
เยส
Thunder Shock ไป โอ้ทีเดียวตายถือว่าใช้ได้เพราะว่าเวล10โหจอกว่ะ เฮ้ยเจอเด็กดอกว่ะเฮ้ยเด็กเป็นแก๊งล็อกเก็ตเหรอ เจ็ด
เออ
เด็กเป็นแก๊งล็อกเก็ต
<laughs>
ไปครับจัดไป แรตต้าเยอะ นี่คือทั้งเกมมาเจอแต่แรตต้าใช่ไหมเอ้า เฮ้ยได้ Electric Ball มา เอาเปลี่ยน
อุ๊ย
ไอ้นี่ว่ะท่าชาร์จ นี่ไม่เปลี่ยนด้วย Take Down อ่ะเป็นไงแทนที่จะเปลี่ยน Take Down ซูแบท
เอ้ย นี่ข้างหน้าจะเป็นหัวหน้าแล้ว
ธรรมดาไงเพื่อนเราเก่ง โอ้ไปครับ
หัวหน้า หัวหน้าจะยืนอยู่ตรงไหนวะ
มาแล้ว เออ
กูคือหัวหน้าเองไอ้
ใช่เพื่อนต้องบวกกันแล้วล่ะ
เออมา
พูดเล่น
กด battle เลย
<laughs> เอ้ยนี่ไงหัวหน้า เดินมาหากูเองเลย
เออเดิน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่รีบเอ้ยโอ้โห ลาปัส
ใช
เป็นน้ำแข็ง
่
Electric Ball เลยลองดู โอ้ทีเดียวตาย <laughs>
มึงก็ดู
โคตร โซนูป
โอ้เขามึงเวลอะไรเนี่ย
25เพื่อน <laughs> 25เอง ไปครับ Electric Ball รัวๆครับมีท่าใหม่ต้องใช้ให้คุ้ม นี่โคตรเทพชนะเยอะ โห easy อ่ะ easy ไป ต้องลงน้ำไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
เอ้าแค่นี้
กลับ เออก็มาเซิร์ฟไม่ได้อ่ะ
โอ้เสียใจเอ้ย สโลโปก จับ
<laughs> อโลโป
จับจับ กดไม่โดน <laughs> คลิกเมาส์ไปหลายรอบแล้วแต่กดไม่โดน สโลโปก สโลโปกเย็ดเค ได้สโลโปกอะ
<laughs>
เป็นไงไม่ต้องตีก็ได้อะโคตรเทพ
เออ
ไปครับเอ้ยเดี๋ยว ไปก่อนเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
<laughs> โอ
โคตรสิ้น้เปลืองเดินแค่นี้เอง
ย ไม่ต้องห่วงเพื่อนขี้เกียจโดนตบเพื่อนต้องเข้าใจ
เอาอิ่มไปเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนมาซื้อ เพิ่มหมด Escape Rope นี่ซื้อไว้สัก5 อัน ว่าทำแม่งต้องเยอะแน่ๆ โอเคซื้อละ ไปครับ มา ไปสู่ยิมสโลโปกกัน
ใช่เหรอ
นะ ไม่ก็สโลโปกมันอยู่หน้ายิมไง
อ๋ออ๋อ
แต่มันหายไปแล้วไม่เป็นไรเข้าไปแล้วเพื่อนถึงก่อนเลย
กูวาร์ปได้
มาครับ ทำไมเพื่อนมาถึงก่อนวะ
กูมี skill teleport
ใช่เหรอวะเดี๋ยวเจอยิมพืชใช่ไหมใช้ตัวอะไรดีไม่มีไฟอ่ะ
มีไฟไหมไฟไหม
เออไม่มีไฟเอา normal ตบเลยไหม <laughs> นี่
<laughs> ได้นะเว้ย
จิตใจเราต้องโหดเหี้ยมเอา normal ตบพืช ตบแรงเหมือนกัน
มันเป็นยิมแมลงแมลงเพื่อนแมลง
เอาเหรอ เอา
ใช่
ถ้างั้นผิดแล้วกูพลาดละ
<laughs>
เอ
แต่ก็ได้อยู่แหละ
อสองที super effective เพื่อน ได้อยู่เลยล่ะเพื่อนแรงอยู่เหมือนกันแหละ
ตัวนี้น่ารักจะตายกูสาเวลให้
โอ้โหแล้วเวลให้ซะเยอะเลยเอ้า โดนสาม โอ้โดนสามฮิตตายเลย ทรมานใช่ไหม มาครับเอาตัว fighter มาสู้ดีกว่า ไม่น่าเห็นแม่งเวลเยอะเลย
โอ้โห
เดี๋ยว นี่คือกะจะไม่ให้ตีเข้าเลยใช่ไหม fighter ก็ไม่เข้าใช่ไหมพืชเนี่ย
ใช่
ตาย ไม่ต้องห่วงเพื่อน
ไฟเตอร์ตีเข้ามาแรงแค่นิดเดียวอ่ะเพื่อนแบบสะกิด
นี่ยัง เอาเมลีฟมาสู้ด้วย
<laughs>
นี่ โอ้เก่งสุดละแกะกูเนี่ยไป
ไม่รักษาก่อนเหรอ
ไม่อะเทพ
จะลุยลุยแบบยาวๆใช่ไหม
เอาแกะตัวเดียวก็เหลือแล้วเพื่อน กลัวที่ไหน
ตรงนี้จะเป็น ใครวะ
เป็นไข่อ้าวลืมเลย
พัตตาปีปะ <laughs>
เป็นโอ้โหเป็นวิดเดิลเพื่อน
มีคัต อ๋อ
<laughs>
อันนี้จะพึ่งก่อนแต่คนนั้นคนนั้นก็ต้องคัตตาปี้
โอ้โห
คัต สามล่างอ่ะสามล่างเลย
แม่งไล่ตั้งแต่ล่างหนึ่งยันล่างสามเลย <laughs>
<laughs>
ไปครับ คือช่วงนี้พูดน้อยมากเลยรู้สึกตัวเองพูดน้อย แบบ
ได้เหรอวะ
ใช่ กูไม่สบายไงเพื่อน ที่หายไปคือไม่สบาย ไมค์ครับไม่ได้ทำเลยช่วงนี้ไปครับ หลังจากโมเรียบร้อยแล้วเราก็สู้ต่อ นี่ครับ คนนี้เป็นบัตเตอร์ฟรีใช่ไหมเพื่อน
ใช
ไล่ตั้งแต่คัต่ตาปี้ยันบัตเตอร์ฟรี ไปครับจัดไป Thunder Shock ก่อนดีกว่าเบาๆบ้างพวกนี้อ่อนแอ
อืม
นี่เมื่อกี้ก็ใช้ Electric Ball ไป3ตัวเลยโคตรสิ้นเปลือง <laughs> เดี๋ยวใครเอาธาตุน้ำมาสู้กับแมลงวะน่ะ
<laughs>
จิตใจมันโหดมาก
กูกำลังยืนมองเขาอยู่
มันจะวาร์ปไปเพื่อน
เฮ้ยเขาเพิ่งเดินมาเอง
<laughs> อ๋อเขาจะไม่วาร์ปใช่ไหมเพื่อนเนี่ย
ใช
เดี๋ยวอ่ะ
่
มายืนข้างๆอย่างนี้เลยจะให้ดูด้วยว่าเขาวาร์ปไหม
<laughs>
<laughs> มาครับมาเอียงจอสักนิดหนึ่งอ่ะให้เห็นแค่ pokemon พอ โอเค Electric Ball อุ้ยตีออกช้ากว่า อุ้ยโอ้ตีแรงเหมือนกันเนี่ย ตายไหม เพื่อนตายว่ะ
เย้
ไม่กูตายนะ <laughs> ตกใจแล้วไง มาครับเบลลี่ครับ
นี่ค่ะห้าว
คัตเตอร์ bye bye นี่แน่ โอ้โหน่ารักใช่ไหมอุ้ยทีเดียวตายเลย <laughs> นี่คือแบบโอ้โหคุณสู้แบบน่ารักมาก มาครับ นี่ใช้ธาตุแมลงเหมือนกัน
<laughs> เหลือตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
เราควรคิดผิดนะเพื่อนที่แบบ มาสู้กับยิมนี้ทั้งที่แบบว่า เหมือนเต็งยังไม่พร้อม
เนี่ยพร้อมสุดๆแล้วกูก็ตีเวลวันนี้แหละเพื่อน
เดี๋ยว ใช่เหรอเพื่อน กูปั๊มรีไวแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยเปลืองตังค์ เปลืองโคตร
ไอ้โง่มีธาตุดินอยู่ เฮ้ยโอ้แต่เข้านิดเดียวอ่ะแต่พอสู้ได้อยู่ ปั๊มยาครับปั๊มยาเป็นไงยังกะตีลีก นี่ครับปั๊ม Hyper Potion ด้วยเป็นไงโอ้โห โอ้นี่โคตรลงทุนมาก
โคตรโหด
ผลของการไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่ ปั๊มยาสุดๆนี่แค่ตัวแรกกันเนี่ย
<laughs> ยังไม่พ้นตัวแรกอีกเหรอวะ
ใช่ <laughs> นี่กูดูอ่อนแอมากเลย สภาพร่างกายตอนนี้กูก็อ่อนแอ pokemon กูอ่อนแอตามเลยเห็นไหม
<laughs>
แย่จริงๆ ไปครับตายแล้วครับตัวแรก ตัวที่สองจัดมา <laughs> level up กันเลยทีเดียว24แล้ว โอ้โหตีน่ารักเนาะ เฮ้ยแต่มันก็ตีไม่เข้านี่หว่า โอ้โห โอ้โหวันนี้จะตายกันไหมเนี่ย เฮ้ยสแลมด้วยเออใช้สแลม โอ้โหแรงแรงกว่าธาตุดินอีก <laughs> คือ ช่วงเนี้ยคือแบบ มึนๆงงๆมากเลยอุ้ยมิดอ้าวตาย เอาแห้ง ไม่เป็นไรครับเรายังมีแกะเราอยู่ ชุบขึ้นมาใหม่ นี่ครับ Electric Ball เฮ้ยแกะเรา ไม่ได้ครับอย่าให้แกะตายครับ Hyper Potion นี่เลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งงงดิ งงดิไม่ต้องงงหรอก
ไอเดีย
ฮาไปเพื่อนกูเล่นคนเดียวสนุกคนเดียวแล้วตอนเนี้ย โอ้ยตัวที่3 strike เรียบร้อยกูบันเทิงอะ โอ้โดนแรงมาก เอ้ยแต่เราก็ตีแรงมากเหมือนกันครับโหดมาก super potion ไปดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย
โคตรอ่ะ
เหนื่อย โอ้ยแรงกันเนี่ยเราใจเย็นดิ โอ้ไอ้งูถึงกับ level up เลย แหมได้ท่าพลังจิตมา เราควรจะเอาไหมเพื่อน ไม่มี power ไม่มี damage อะไรทั้งนั้นไม่เอา โอ้โห ธรรมดาเนี่ย6ตัวผมนี่โหดมาก โอ้ชนะได้อย่างง่ายดายสงสารคนนี้ว่ะ
เขายังพูดไม่เสร็จเลยอะ
<laughs> คนนี้เขายังสู้ไม่เสร็จเลย <laughs> เราควรจะยืนเป็นกำลังใจเขาไหมเอ้ยเขาสู้เสร็จแล้วว่ะ
เอ้ยเฮ้ยสุดแล้วว่ะ
เอาว่ะไปกลับเถอะ <laughs> โหสู้นานเหมือนกันนั่นน่ะนานกว่ากูอีก
โคตรอ่ะ
<laughs> ยิมนี้นี่แบบเหมือนมาเล่นเอาฮาตอนเนี้ย คือไม่ได้มีความรู้อะไรทั้งนั้นความรู้หายหมดละ ช่วงนี้แบบ มาแบบเอาฮาอย่างเดียว ไปรักษาก่อน่
นี นี่ขายท่าขายท่าด้วย
ท่าอะไรเพื่อน
อะไรไม่รู้
เออดีแล้วไม่กลับเข้าไปแล้ว <laughs> พอรอบที่แล้วจะกลับเข้าไปก็เอ้ยท่าแม่งดูไม่ดีว่ะ
<laughs> เออ เมืองนี้ขายของด้วยนะเว้ย
ของอะไรเพื่อน
ของถือ pokemon
ใช่เหรอเพื่อนเราไม่เอา
ใช่ มันมีเสริมของธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ ธาตุพืชอ่ะ
อ๋อ
มึงมาซื้อให้ชิโกริต้าดิ
ได้อ้าว เด็กคนนี้ยังต้องสู้อีกเหรอเนี่ย
<laughs>
นี่คือย้ายเมืองต้องสู้กับเด็กอีกใช่ไหม โอ้โห
ใช่ มันไม่งั้นมันไม่ให้มึงออก
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้ ไปครับ คือกะว่าแบบ ให้มึงเล่าไปก่อนแล้วกูมาแบบมาเดินเปิดทางอะไรอย่างงี้ แม่งต้องสู้อีก ไปครับ และตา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  โอ้เจอปิกาจูเวล25เพื่อน
ตามัน
ไปโอ้ แล้วไฟฟ้าเหมือนกันอุ้ยแต่เราไฟฟ้าแรงกว่าโอ้ ปิกาจู IV 1วะเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนในการ์ตูนเลย นี่ ร้องดิปิกาจูแอะตาย วาย ไปเพื่อน ไปหาของใส่ให้เบลีฟด้วย
ซื้อของ
ตรงไหน
ร้านค้านั่นไง
อ๋อราคาเนี่ยนะ ไปครับ
เออ
นี่โคตรชอบเพลงในร้านค้าเลยดูชิลดิ อันไหนนะอันนี้ป่ะเพื่อน
กูคงเห็นเนาะ
Miracle Seed
เออ
เป็นไงกูเก่งภาษาอังกฤษไหม
โคตรฮา
ไปครับ เอาใส่ก่อนนี่คือไม่ได้เล่นนานมากอะแบบนานจนลืมทุกอย่างไปหมดอะ ไปเพื่อน โอ้ย การไม่สบายนี่แม่งแบบ เลอะเลือนไปหมดสมองไปหมดแล้วไป part นี้เราก็จะเอาแกะเป็นตัวนำก่อนเหมือนเดิม
อยู่ดี
เวลีไว้ที่หลังอ้าว นี่เดินมาทางนี้ก็โดนสู้เลยเนี่ย
เออ
นี่แค่เดินออกมาก้าวเดียวเนี่ยนะเพื่อน
ใช่
ไปครับ
โอ้ย
ออนอ้าว pokemon เยอะมากเอ้ยเลื่อนลงมาหน่อยลืมเลื่อนจอกลับ
<laughs>
คงเงยหน้ามองกันอยู่อะ
นี่เอ้าลุงอีกแล้วเหรอลุง
<laughs> โดนสู้ ลุงคนนี้ต้องสู้ใช่ไหมเพื่อนดูสภาพแล้ว
ไม่สู้ ลุงก็บอกว่าให้ช่วยหา pokemon ให้เขาหน่อย
อ๋อ เอ้ยเป็นไอ้นกที่ถือต้นหอมใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
เดี๋ยว
<laughs>
ในพุ่มนี้ก็มีอ่ะเนี่ย pokemon เนี่ย เพื่อน กูมีทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อนกูฉี่รีเฟลละไปไหนต่อนำเลย
ไปทางนี้ทางนี้
โอเค ขึ้นนี่แล้วก็ลงนี่แน่ๆมันต้องไปตามทาง นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงนก สวัสดี
ช่วยด้วย
ได้แล้วเพื่อน
ช่วยด้วยกูไม่มีลาเวล
ฮ่
เออแถวนี้ pokemon พืชกับแมลงเยอะ
ใช่เราก็ไม่เอาอยู่ดี
ไม่ถ้าใครผ่านมาก็จับไปด้วยแล้วกัน
อ๋อคิดว่าดับจะจับเลยมีแต่ตัวออนแอร์ นี่ไงแก
มันต้องใช้ในภายภาคหน้าอย่าง พวกที่มีท่านอนหลับไง
ะตายเลย อ๋อเออ ต้องบอกก่อนว่าต้องเก็บตัวที่มีท่านอนหลับไว้นะเพราะว่ามันมีผลในภายภาคหน้านัดโดนแล้ว
ใช่
เออ เอ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ
มันโหดมาก
เฮ้ยเลือดมันหมดหลอดแล้วนะ
เนี่ย pokemon กูตายแล้วเนี่ย
อ้าว เออตายแล้วโอเค นั่นแหละครับนกถือต้นหอม กลับไปหาลุงต่อ โอ้ยรีเฟลหมด อย่า ไปครับ เอาไปรีบขึ้นนำก่อนแล้วกัน ตายละ แกะกู
แม่ง
โอ้ยลันลันรัว
ฆ่าโปเกมอนกู
ๆทำใจไปเพื่อน ออนอ้าว อ๋อแหลกแหลกแหลก
โอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอ้ย pokemon เยอะเนาะ
ก็ถ้าเป็นปกติอะ ลุงคนเนี่ยถ้าเราช่วยเขาเสร็จเขาจะให้ท่าคัดเรามาเว้ย
ใช่แต่เรามีแล้วใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยตัดละเอ้ย เฮ้ยเจอเซเลบี้ ว่าไงเซเลบี้
<laughs> ยังไปไม่ถึงลุง
อ้าวหายแล้ว แม่งมาเหมือนมิวเลย
<laughs>
เป็นทุกภาคจริงๆใช่ไหม <laughs> ชอบมาแบบตกใจแล้วก็หาย ไปครับลันรัวๆครับ ไปเพื่อน เออ โอ้โอ้โอ้
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
ไปครับ โอ้ยเจอแต่โฮโฮตอนกลางคืน ไม่เราไม่เอา ปั่น เพื่อไปสู่เมืองข้างหน้าโอ้ย เดินไม่กี่ก้าวโดนอีกแล้วอ่ะ นี่ไม่ได้อยู่ในถ้ำมันเนี่ยเอ้ยมีเชฟด้วยเพื่อนโอ้กูเห็นเชฟด้วย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้เนี่ยเดินไม่กี่ก้าวโดนจริงๆนะ
เออ
คือจะเยอะไปไหน ไปปั่นต่อ ขึ้นบนเออ โอ้
ไม่ได้ออกที
เออเนี่ยตัวเนี้ยจะต้องจับไว้เป็นปูพารัต เพราะว่า
ใช่
เราจะต้องใช้ท่าหลับ ต้องเก็บท่าหลับไว้นะ แต่ลืมไปว่าตัวเราก็ธาตุพืชนี่หว่า
ฮอปปิ๊บก็มีนะ
เออแต่อย่าจับฮอปปิ๊บเลยทำหัวร้อน
<laughs>
แนะนำว่าอย่าจับ โอ้โหซูแบท
กูมีนะกูใช้ฮอปปิ๊บร่างสองแล้วเนี่ย
ใช่เหรอเพื่อน
เออ
โคตรเทพ คือมันจะสู้จริงๆให้ได้เลยใช่ไหม pokemon ป่าแถวเนี้ย ว่า ถ้าไป โอ้โห ถ้าไปข้างหน้าไม่เดินก้าวหนึ่งแล้วเจอเลยเหรอวะเนี่ย
ก็ทางเฮ้ยเดี๋ยวหลุดจากป่านี้ก็ได้ยินแล้วไอ้ <laughs> เมื่อไหร่กูจะหลุดจากป่าบ้างวะ
หลุดแล้วเพื่อน โอ้ก็จะหลุดออกมาได้ ถึงแล้ว โอ้โหมีเทรนเนอร์อีก
โอ้ยจะถึงหน้าประตูอยู่เลย
มีเทรนเนอร์เราก็หลบครับช่วงเนี้ย โอ้ยลุง ลุงทำไมลุงต้องมาโอ้โห เจอดักสองฟาง คนนี้เดินเป็นซิกแซกเลย อ่ะน่าจะระยะนี้โอเค โอเคเดินอีกหน่อยนึง โอ้โหสเต็ปซิกแซกของเราโคตรเทพตรงนั้นเดินไม่ได้ นี่ครับซิกแซกอ้าว อุ้ย โอ้ยเด็กแม่งสายตาดีมากเพื่อน
<laughs>
เห็นไหมว่ายืนอยู่ตรงเนี้ย
เออ
คือเด็กแม่งหันมาถึงอ่ะ โคตรโหด ไปครับ
ไปละ
โอ้เพื่อนอ้อมแบบไม่กลัวโปเกม่อนป่าแถวนั้นแหละ
เออ
นี่ Magical Leaf ตายเลยโคตรโหด เป็นไง เบลีฟเราก็โหดนะโอ้ยเนี่ยโดนป่าด้วยเลยเนี่ย ลันหน่อยลันลันลัน โอเค รอดแล้วทำไมไม่ปั่นจักรยานวะ
เออดิ
เฮ้ยมีเมตามอนด้วย เฮ้ยเมตามอนตัวม่วงๆโคตรเฟี้ยว
เออ
อันนี้คือต้องคุยใช่ไหมเพื่อน ตำรวจ โอ้ ยืนให้ความหวังทำไมว่าแบบ ว่าจะต้องคุยนะ ตำรวจก็ยังสู้อ่ะเพื่อนแล้วมันเป็นไอเนี่ยธาตุไฟเพื่อน เปลี่ยนตัวเลย หัวเบลีฟกูไหม้แน่ๆ
เออกูสู้เป็นเพื่อนนะเพื่อน
กูเปลี่ยนเป็นไอ้โง่ขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้ยติดเบิร์นด้วยเนี่ย โห ทรมานใช่ไหม
เออ
เอ้ยแต่ทีเดียวเกือบตาย ไปครับ โอ้ยติด burn ด้วยติด burn ไม่กลัวครับพ่นน้ำใส่หน้ามัน โคตรโฉด ตำรวจเราก็ไม่เว้นเอ้ยเบรกไม่ทัน โอ้ย เนี่ยเพื่อน แล้วดูโปเกม่อนแต่ละตัวของมัน โอ้โหเจอ
<laughs> กูหา
โกดัก ธาตุน้ำ นี่ Magical Leaf
เฮ้ยชิโกริต้าสู้ได้
ได้อยู่ ใช้แต่ Magical Leaf อะเพราะเป็นเวท แรงมาก โอ้โคตรเทพอะชนะ ธาตุน้ำไง
เราจะจับซะหน่อย
ธาตุน้ำไงก็ชนะ มาถึงเมืองแล้ว
อือฮึ
ฮิวก่อน ไปฮิวฮิวฮิว นี่ เพื่อน
ฮะ
quest เมืองนี้อยู่ตรงไหนนะเราจะเดินไปดูกันก่อนเราไปทำ quest กันดีกว่าเอ้ยปั่นจักรยานหน่อยไป คือ
ไป
มารับ quest ก่อนดีกว่า
เราต้อง ช่วยสถานี วิทยุ
อันนี้เลยใช่ไหมเพื่อนเออเนี่ยแหละใช่ใช่แน่ๆ
ใช่ใช่
ไปคุยกับตำรวจ
ที่ไหน
ใช่มีอะไรให้ช่วยไหม มันต้องมีอยู่แล้วดูสภาพแล้วถ้างั้นตำรวจคงไม่มายืนอย่างนี้
อืม
โอเค ตกใจโอเคตอบ1 2 1 2อ้าว2ไม่ได้ต้องตอบ1รอบหนึ่ง <laughs>
เฮ้ย
เอออันเนี้ยต้อง2 1 2ละโอเค กูตอบคำถามซ้ำนี่ว่ะไปเพื่อนเสร็จเรียบร้อยวู้
อ่า นี่คือเขาบอกให้เราอะไปหาทางวางยาตำรวจ <laughs>
อ้าวซะงั้น ไม่เป็นไรครับเราจะเอาไว้ทำ
เอาเรามาทำ quest แรกก่อนไหม
ไม่ทำแล้วเพื่อน
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเพราะ quest เมืองนี้มันยาวมากเอาไว้ทำ part หน้า
ใช่ขี้เกียจทำแล้ว
<laughs>
ดูสภาพเหนื่อยมากไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Now I'm on the outside.